นกดคนกุ yeah. ๊บอ๋อสองยายไปเชีงเดชเนาะไปยังยายไปทาียงได้โอ้มันนี่มันมันสินเด้เนาะโดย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 ไปทำมันเนี่บ่ทำพระทำพระนี่บ่โอ้โดยโดยลูกก็บอกที่ไปเที่ยวไปชมเหมือนกันแหละนี่ก็ได้โดยโดยถือว่ายังไกลเต่ว่าแม่นี่เออเดี๋ยวเห็นอยู่เนาะพอดีเดี๋ยวเห็นเนาะ rồi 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 á sân này đụng phải còn nữa sợ đơ rồi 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 phụ đi phụ đi nhang hoặc đăng cài nhang tạc đẹp nó rồi phía đẹp, đẹp. mắt nào đấy rồi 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 à dài hơn đang sẽ phải thẳm hơn đấy mọi người nói สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพอยพี่น้องเมื่อสุกุสุกคนเนะาะว่าจะอยู่ภายในประเทศลาวประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ยินดีตอนรับกันสู่ส่องบ่าวลาซันบ้านเท่าคือเกา่าคือเดิมพ่อยพี่น้องอ่ะเพิ่มเติมเมื่อนี่กาบ่าวลาซันเองก็ได้เดินทางมาทานะ่าเกเนาะสายภูหินปูนก็ถือว่าเาวเหยียดพลอยพี่น้องเย้ยโอ้ธรรมศาสตร์เนาะเมืองทาง่าขกแขวงขมวน อ่ะเนะาะจังใดก็มื่อนี้บ่าวล้วสั่นเองก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเที่ยวธรรมชาติมื้อนี้เนาะคือตามป้ายเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะมันจะมีถ้ำปะพาถ้ำปะพากับทำพระจันคือว่าทำพระจันนี่มันอาจจะระยะทางไกลแน,น,น่าะหนอ่อยเนาะพ่อพี่เนาะเจ้าสามกิโลเมตรคือถ้ำปะพานี่จากทางอย่างนี่ก็ไปกับสี่เก้าเก้ากิโลเมตรเนาะ ดัชเนเบลและดัชเนเองก็สิไปทำป่ามื้อนี้เนาะทำป่าผ้าว่าสิเป็นจังไดอะธรรมชาติถือว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่ไกลอยู่ไกลจากมาดินมาเที่ยวก็สามารถมาดินได้เด้อเนาะโอเคพี่น้องไปไปเบิ่งกันเลยหลังจากว่าดัชเชนเองได้ขี่รถเข้ามาหน่อยนึงเนาะก็จะได้เห็นอ่าแม่น้ำเนาะอันนี้คือน้ำ สายนะอ่าสายแม่น้ำดนเด้อนี่เด้อน้ำดูดเนานนะนา้ำใสใสช่วงยงยะนี่ฟูงพี่นอนะ้องเอ้ยเนาะอ๋อตะฟูถือว่าสายนา้ำนี่เป็นสายน้ำลักที่ว่าอ่าชาวบ้านได้ใส่เป็นบอนที่ว่าปลูกฝังเนาะปลูกฝังปลูกหมักมหมักแตงปลูกหมักเซลรี่แล้วก็ปลูกเข่าฟูงพ,พี่น้องเอ้ย ก็อ,อยู่ทางพุ้นเพิ่นกระปุกของมูท้งนั้นเน,นาะเทำกลางบรรยากาศเศรษฐาเนะาะตอนนี้เวลาแปดโมงายก็ถือว่าบรรยากาศตอนนี้ก็นหนาวเนะาะพี่น้องทางบ้านเฮาทางเข้าไปถทำป่าพาเนาะทางเข้าไปถ้ทำป่าพาก็ถือว่าเป็นทางแดงทางแดงทางที่ฝุ่นนั่นแหละเนาะ,นะว่า,ง,าง่ายก็ได้อ่า อ่ะโอเคไปเดินทางต่อกันเลยวันนี้ก็เดินทางด้วยรถจักรเรือมอเตอร์ไซค์วันนี้นนเนาะกลไปกันเบิ่งว่ามันไกลสัมได้ยินตามป้ายน,นว่าเห็นตามป้ายว่าเก้ากิโลวอุษัญเนาะจะได้ขับไปเบิ่งว่ามันจะไกลสัมได้ โอเคเนาะพ่อล์ฟฟิแนงถือว่ามาฮอดนี่ถือว่าเป็นทางสามแยกทางสามแยกจะเห็นป้ายเพิ่นซีบอกว่าทานไปซ้ายมือเนี่ยจะเป็นหนองปะ,นะ่าเนาะถ้าไปทางหน้าเนี่ยจะเป็นทางไปทำพระจันทร์อ่าพันทร์กัสซีไปทางซ้ายมือเลยเนาะโอเคไปกันเลยพ่อล์ฟฟิแนง Ồ, sống nhai anh ấy đi đâu rồi nhé, đi đâu rồi nhé Đi đâu rồi Ồ, bây giờ nó xịn rồi nhé Đi đi đi, nó đi oh, làm phải... oh, Nó đi làm thịt không, làm thịt không Ồ, đi đi đi, con của nó sẽ đi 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 chơi à, cùng nhau nhé Đi đi đi, chú ấy còn gần chú ấy không nhé Ồ, đều nhìn rồi nhé, bây giờ đều nhìn rồi Đi đi đi, à, con của nó đi เออโดยโดยผู้ดีพอดีย่างอองตั้งกายย่างตากแดดเนาะโดยทิ้งแดดมันหนาวเด้โดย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 อ่ะเนาะพ่อยายเพิ่นาน่าจะไปทำมันเนี่ยคนนอกรึยโอเคเนาะคนนอกรู้ทีว่ามาหอนมาถึงกันทีเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นบอลลานมาจอดรถเนาะ ว่ายังบราณสถานเองมาวันนี้กมิกมาแต่เศร้าเนี่ยเนาะแต่ยังบุษันมีแขกมีคนมาหลายปันใดแต่จริงๆแล้วกามื้อนี้เป็นวันศิลป์วันพระเนี่ยคอยพี่น้องเนาะอาจจะมีแขกคนมาหลายแต่ว่าสวยๆจะหน่อยอาจจะมีแขกคนมาหลายเนาะโอเคบ่จอดรถพักผ่อนกันจังหน่อยคอยพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพ่อพี่น้องก็ถือว่ามาละสัานเองก,ก็ได้เดินทางมา ถึงสถานที่บอนทีว่าจะดรถหรือว่าพักผ่อนแล้วเนาะถือว่าเอาเดินทางมาในถ้าว่ามีรถก็ถือว่า,วาต้องได้มาฝากรถู่นี้เนะาะตอนนี้ฝากรถู่นี้เลยก็จะได้ย่างเข้าไปเนาะย่างเข้าไปก็ซีไกลเติบซีอยู่ประมาณอยู่สามนะนะร้อยหรือสี่ร้อยเมตรเนี่ยเนาะรถแต่ถ้าว่าจะเป็นรถใหญ่รถน้อยก็จะได้มาพักอยู่นี่เนาะปา คือว่าเวลาสันเองก็มา,าต่เซาเติร์มือนเห็นเนาะแปดโมงายเกือบเก้าโมงแล้วก็ยังไม่ขายไม่ขายแล้วก็ยังบม่ท่านเห็นมาอยู่เนาะปกติแล้วเพควนจะมีการวางขายเครื่องที่ระลึกอยู่นี่เนาะหลายๆอยู่นี่เนาะเป็นหักไม้หา้างยาโอเคพ่อพี่น้องจะพาเขาไปบึงผลิตผลิตภัณฑ์ก่อนเนาะเครื่องที่ระลึกไว้สันซ่ ท่านี่แม่ค้ากำลังกะเกียมเนาะกะเกียมเครื่องคายอ่ะสบายดีเด้อทำไมคะเหนื่อยสบายดีอ่ามาขายแต่เศร้าเห็นว่เจ้านี่มาแต่เศร้าเห็นว่เปิดแต่เศร้าเห็นว่งอ๋อมาเียนทออถือว่าขายอยู่่อยูนี่ข้อมือบ่เจ้านี่โดยปกตินี่สวยๆแซมนี่นี่มีมีคนมาหลายน่บ่บ่โอ้ยประมาณสิบโมงประมาณหนึ่งโมง อตอนบ่ายเนาะนว่ามื้อนี้เป็นวันศิล์แน่นะเคยมาบ่สนมามะานังว่ามีมีคนหลายเด็กเนี่ยอ๋อโอ,อ,อ้ตเครื่องขายผลสลีขายทงเส่สมักรสลีนี่หงซาืหอไม้หวยต้มไม้ไม้ไม่เนรต้มม้ไม ของคายเพื่อนนะเป็นกระตุ้มขนมปก,กติก็มีเขมามลายอยู่บีกรมีอยู่ค่ะเที่ยวไปเที่ยวมาออมคือปก,กติแล้วนี้ไม่ค่าเพื่อนเพิ่นมาหลายวะนั่นะมะขา,ายายวะไม่ค่าบอกเพิ่นค่าเห็ดมัน โอ้เห็ดมันอ๋อเห็ดมันจนลืมมันจนไม่ได้มาขายเครื่องเนาะกว่ามาตอนสองปีที่แล้วเห็นคนขายล้ายเนาะโอเคโอเคอาจจะได้ยางไปเบื่งกันผลิตภัณฑ์นี่ก่อนอันนี้เห็น ่านเจ้ากันบ่นอ๋อขอซม,ม <laughs> อันน้เด้อสะอ๋อเต่เนาะเป็นคันตักบาทนเนาะอันนี้อันนี้เห็ดจากไม้ยังนี่นสีดำไม่เสือ้อสีขาวไม่ลูกเล็ไม่เสือ้อโอ้ส,สุดๆงดงาม อยู่ในมือของคนลาวเ,าเองสวยงามพี่พี่น้องเอ้ยอันนี้ซาบ้านเฮ็ดเองตีนี้มันเฮ็ดเอาเนี่ยหรือกระสังมันี่อ๋โอโดยโดยโดยงามเนาะมไม่ดูไม่ไปดู ไม่ทูไม่ทูเฮ็ดจากไม้หยังนี่ไม่ถูเห,เห็ดไม่เสือกเนาะอ๋อสีดำงามงามงาม,งาม,งามน,นี่คือไม่ช่วยเขาดีเนาะไม่ช่วยเขาสากเหลื่อมคกันอย่างพื่อนน้องเอ้ยงามลายงามลาย เป็นทีระลึกเนาะไปมานิ่นมาเที่ยวก็ถือว่าสามารถซื้อเมื่อเป็นทีระลึกเป็นของฝากของต้อนเนาะโอ้อันนี้เป็นกอกยาด้วยนี่เนาะกอกยาสมัยโบาราณกอกยาอีโปก๊กแล้นเนาะอืมนี่หูไปหน่อยกอกยาอีโปกกไปนี่ก็ดูเนาะ น่าเจดไม่เป็นน่าจะไมยงบ่อรหรเนานะยมาเนะมาุบ่เหนเดีบ่พวเขานะ <c oughs> อันน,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 นี้เป็นดุปปัตเนะเป็นนันเอ,อ,เอ,อ,อย่างอนอ่าง้สนสวยกนยบ่าวเขาหันี น,นี่ไม้แกนจันก่อนเนาะไม้แกนจันสลักเป็นพระเลยเนาะเออสลักกวนพระจะมีแ้นมีแ้นม,มีคุยเนาะเครื่องลายอันนี้สนับ โซนที่เป็นบอนทิวา,าเครื่องที่ระลึกดวงเครื่องของฝาของตอน้นคนผู้ใดที่มาเที่ยวเนาะจะไปบึงอ่าโซนทิวา,าเป็นหกักไม่หกักยาไอาสันซะเครื่องอนนะหักยา Đó, Hạ, hạt mai hạt trà pin hạt cái nang đèn mình đang để nọ này ô oh. bong lẩu và <laughs> thôi thằng này đi cái nọ Hãy subscribe cho มาเปิดห้ากเพก่อนนเน,เนาะที่นี้กิไมคากำลังเปิดห้าน,นมขบเน้อยน้อยเนาะาแต่แพงแท้เลยขบน้อยสากน้อยนี่เป็นจ๊ ฮะไม่หวานดีบาหวานเนาะใหเป็นบาหวานเป็นหวานถือสร้างอันนี้เป็นดาบเนาะทางนี้เนาะ Những nắp vẫn ở vĩnh kỳ bùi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  vĩnh ไปสุปพรเนาะนี่เนาะนี่นก็เป็นของของมงคลไปแขวนเสนาะบ้านนะเฮือนไป็นเซนาเนาะสุขก,กายสบายใจเพส่ายสลักเสนาะโอเคเนาะไปนอนจะได้พาเพื่อนพี่น้องกลับไปเบิ่งเพื่อนแบาบนี้ท,ทั้งทำเนาะทั้งทำแบบนี้น mhm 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 thế mhm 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 thịt mhm mày mhm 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 đầm thum mhm nó là thịt mhm mày mhm nhung mhm này mhm à, mhm nào nó mhm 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 เนาะพ่อแม่พ er huh ี่น้องก็ถือว่ามาฮอดทางขึ้นของถ้ำบาดนี้เนาะอ่ะสนับครที่บ่อยังบม่เคยมากอ่ถือว่าอยากมาเตรียมมาส้มก็ถือว่ามาได้เนาะอันนี้คือทางขึ้นก่อนเราจะขึ้นต้องให้ปดเกิอปดอันนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะจะปดอะไรไบ่เคยมากหรือว่าปดอะไยังบม่เคยหูกะอ่ามาเลยให้ปดเกิอก่อนก่อนจะขึ้นเนาะโอ้ทางขึ้นกัน ถือว่าทำในก็อยู่กลางของผาระเส้นซะเนาะอ่ะโอเคนะพ่อพี่น้องถือว่าเวลาสั้นเองตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาอยู่ทางเขาของถ้ำแล้วเนะาะถือว่าจุดนี้ก็ถือว่าเป็นบอนทางเขาอ๋อแต่พ่อพี่น้องเมื่อยพอสมควรเนนะาะถือว่าเข้าไปหันเมนจะเป็นปากทางเขาเนาะ เป็นทางเข่าถ้ำือว่าองคมาทีาน่นี่เป็นจุดชมวิวสวยสวยงามไปเพี่อนเอาเลยเน,นาะแนวไปทางลุ่มกือว่าสวยงามนี่นจะเป็นทางทางมาเนาะเป็นทางทันใดมาย่างมาสู่ถ้ำเกิดมาแล้วก็ฟรีเคร่งถ้ำไพีน่น้องเลยเนาะฟรีเพียงปลายไม้เด้นี่ นี่คือทางเขาทำปากทำไปสิจ๊ะปากทำแล้วจะเข้าไปทางนี้เนาะนี่นี่นี่คือปากทำเข้าไปแล้วจะเห็นมันเป็นห้องโถงเนาะเป็นห,ห้องโถงแต่เป็นจะมีพระมีพระหลายๆหลายๆองค์ไปสิจ๊ะเนาะตั้งแต่สมัยบูฮานตะกี้พวกนั้นเนาะจะอา่าทังบาลสันตอิอยังบ่ฮู้ข,ข้อมูล ละเอียดเติ่งเตือยไว้จนซะแต่ว่าได้ยินี่าวๆมานี่ก็อยู่ใกว่าหลายในหลายร้อยปีเนาะทางมาราซันเองก็ก็ต้องขอโทษขออภัยนําที่บ่ได้ทายทําทางในายทำให้เบิ่งเนาะก็เห็นแต่ทางปากทำเด้อพอดี่น้องจังได๋ก็ถ้าว่าแขกทางใกล้ทางไกลเนาะอยากมาเที่ยวทำพระหรือว่าทำป่าพาก็สามารถมาเที่ยวได้ ก็ถือว่าห่างออกจากตะเขะออกมากนี่นก็บ่ไกลพก่อยพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณอยู่สิบลักเนาะสิบปลายลักก็ถือว่าบ่ไกลปานไรเนาะถ้าว่าไปไปบ่ถือถ้าว่ามามาบ่ถึบกบ่จักทางมาก็สามารถติดต่อมาทางบ่าวลาซันบ่าวลาซันจะเป็นไก่นำพาพามาก,ก็ได้เนาะโอเคเนาะพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กักัสิพอประมาณสำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอลยเนาะว่าสิเข้าไปถ่ายทำอยู่ข้างในให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกัทางเจ้าหน้าที่เพิ่นกัว่าเข้าไปถ่ายทำบ่ได้เด้อพุ่นล่ะเนาะกับ่เป็นหยังสำหรับคลิปนี้กับ,กบกววกเ,เ,เขา,า,าใใกราวเ,เ,บบเข,ข้าาสบายดีและสวัสดีเด้อพ่่อแมพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคน